หล่อหล่อหล่อเขาชมผมหล่อลากดิน หล่อจนชิน ได้ยินแล้วเฉยเฉย ผู้ชายผู้หญิง ไม่เว้นแม้กระเทย ชมผมหล่อจังเลย ไม่เคยเจอใครหล่อเท่า หล่อหล่อหล่อเขาชมผมหล่อ smart หล่อเกินคาด standard หล่อเหลา สาวสาวทั่วแดนอยากเป็นแฟนกับเรา บอกเป็นกิ๊กก็เอา ขอแต่เพียงเราชายตา หล่อลากดิน หล่อจนชินหล่อจุงใบ หล่อจังเลยหล่อกว่าพวกดารา ไม่ต้องพึ่งหมอหล่อไม่ต้องกินยา หล่อจนหนุ่มอิจฉา หล่อเป็นบ้าเป็นบอ หล่อหล่อหล่อก็คนมันหล่อทำไง หล่อเกินไป หล่อจนใจผมท้อ เบื่อถูกคนชม เบื่อผู้คนป้อยอ ทำอย่างไรดีหนอ ผมเกิดมาหล่อเกินไป